Sky Doctor ของขวัญปีใหม่สำหรับคนไทย ส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศได้อย่างรวดเร็ว ด้วยทีม Sky Doctor สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ หรือ สพฉ จัดตั้งทีมการแพทย์ฉุกเฉินทางอากาศ Sky Doctor ให้มีครบทุกเขตสุขภาพทั่วประเทศ เพื่อให้การช่วยชีวิตผู้ป่วยฉุกเฉินทำได้อย่างรวดเร็วทั่วไทยภายในร้อยวัน ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบสาม Quick Win ของกระทรวงสาธารณสุข ที่ต้องให้เห็นผลภายใน หนึ่งร้อย วัน โดยการมีระบบ Sky Doctor ใช้เฮลิคอปเตอร์นำทีมแพทย์ไปรับตัวผู้ป่วย จะช่วยเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้ ไทย Sky Doctor ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข และภาคีเครือข่าย ให้บริการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน ด้านอากาศยาน เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้ผู้ป่วย โดยใช้อากาศยานจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ปฏิบัติการร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์ ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรการลำเลียงผู้ป่วยทางเฮลิคอปเตอร์ ขั้นพื้นฐาน จากนี้สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ จะเร่งดำเนินการฝึกอบรมให้กับทีมแพทย์ทั่วประเทศ และซักซ้อมขั้นตอนการปฏิบัติการการลำเลียงทางอากาศ คาดว่าจะเสร็จสิ้นได้ภายในเดือนธันวาคมนี้ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทั้งประเทศ